คำถามยอดฮิตในการซื้ออสังหาเพิ่งเรียนจบเพิ่งเริ่มทำงานสามารถซื้ออสังหาได้ไหมคลิปนี้มีคำตอบค่ะก่อนที่จะไปฟังคลิปดีๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อสังหาเรื่องจิ๊บๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะจิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะหลายคนนะคะ inbox มาถามจิ๊บหรือโทรมาถามจิ๊บเกี่ยวกับเรื่องของการซื้ออสังหาค่ะว่าถ้าเพิ่งเรียนจบเพิ่งเริ่มทำงานสามารถที่จะซื้ออสังหาได้หรือไม่ตอบแบบนี้นะคะเป็น2กรณีค่ะในกรณีที่ซื้อเงินสดนะคะเป็นเงินของคุณพ่อคุณแม่หรือใครที่มีเงินเก็บเป็นเงินส่วนตัวนะคะสามารถซื้อได้ค่ะเพราะว่าตรงนี้ไม่ต้องใช้เครดิตในการกู้เงินนะคะแต่ถ้าเพิ่งเรียนจบเพิ่งเริ่มที่จะทำงานแล้วอยากจะซื้ออสังหาโดยการกู้สินเชื่อจากทางธนาคารมีข้อกำหนดแบบนี้ค่ะว่าต้องทำงานอย่างน้อยประมาณ1ปีถึง2ปีนะคะแล้วต้องเป็นงานที่มีหลักฐานในการแสดงรายได้ที่ชัดเจนรวมถึงมีหลักฐานในการเสียภาษีที่ชัดเจนนะคะมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งเพื่อให้เรารู้ว่าบุคคลที่ยื่นกู้นั้นมีเครดิตในการชำระเงินค่างวดหรือไม่นะคะซึ่งก็มีบางอาชีพค่ะที่ได้สิทธิ์ในการกู้สินเชื่อก่อนที่จะทำงานครบ1ปีนะคะอย่างเช่นอาชีพหมอเพราะมีใบประกอบวิชาชีพที่แน่นอนนะคะรวมถึงมีรายได้ที่ค่อนข้างสูงบางทีแบงก์ก็จะประเมินความเสี่ยงตรงนี้นะคะโดยที่ทำงานแค่ประมาณ6เดือนก็สามารถกู้สินเชื่อธนาคารได้แล้วแต่สำหรับอาชีพทั่วไปค่ะต้องใช้ระยะเวลาในการดู statement ค่ะว่าเงินของเราเข้ามาทุกเดือนหรือเปล่ารวมถึงใครที่ไม่เคยกู้สินเชื่อมาก่อนไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถหรือการทำบัตรเครดิตนะคะจิ๊บแนะนำแบบนี้ค่ะว่าการมีบัตรเครดิตเนี่ยบางทีก็เป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่าทางแบงก์เนี่ยจะสามารถเช็คเครดิตบูโรเราได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้บัตรเครดิตแล้วเราจ่ายเงินตรงหรือเปล่าไม่ได้สนับสนุนให้ใช้เงินเกินตัวนะคะเพียงแค่ว่าต้องรู้จักการใช้บัตรเครดิตที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นเราใช้เพื่อรูดซื้อสินค้าแล้วมีการจ่ายที่ตรงหรือบางครั้งเนี่ยเราเอาบัตรเครดิตไปผ่อนพวก 0% ต่างๆอยากซื้อ iPhone อยากซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเอาไปผ่อนรูดเต็มวงเงินทุกใบอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังในการที่จะไปยื่นกู้สินเชื่อธนาคารเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจ่ายไม่ตรงหรือว่าใช้เงินเกินตัวมากไปทางแบงก์ก็อาจจะไม่พิจารณาในการปล่อยสินเชื่อบ้านนะคะสรุปให้ได้ว่าใครที่เพิ่งเริ่มทำงานหรือเพิ่งเรียนจบนะคะทำงานให้ครบ1ปีเสียภาษีให้ถูกต้องรักษาเครดิตให้ดีก็สามารถกู้สินเชื่อบ้านได้ค่ะ